สวัสดีครับทุกท่าน พบกับรายการเล่าเรียนรู้จากนายช่างร้ายเหลืออีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ สิ่งที่ผมจะพาทุกท่าน ไปสู่อีกจุดหนึ่งในอนาคต เกี่ยวกับเรื่องที่มีความสำคัญมากๆในแวดวงวิศวกรรมงานระบบของบ้านเรา ซึ่ง เกี่ยวข้องกับกฎหมายครับ ปกติที่พวกเราทำงานกันมาเกี่ยวกับทางด้านงานรับเหมางานระบบวิศวกรรมประกอบอาคาร ก็ทำกันโดย เขาเรียกอะไรดีครับ สภาวะตลาดขับเคลื่อน ด้วยคนในแวดวง แต่โดยพื้นฐานภาพรวมๆก็ยังไม่มีกฎหมายรองรับ ซึ่งตอนนี้นะครับทางสมาคมช่างเหมาไฟฟ้าและเครื่องกลไทย โดยทางท่านนายกสมาคมคุณบุญศักดิ์เกียรติจรูญเลิศ พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเลิศชัยครับ
นะครับพี่บุญศักดิ์ ท่านนายกเนี่ยได้พยายามจะผลักดันพรบ กฎหมายเกี่ยวกับเรื่องทางด้านงานวิศวกรรมงานระบบอยู่ วันนี้ฮะผมเลยเชิญท่านมาเพื่อที่ให้ท่านมาเล่า บอกกล่าวที่มาที่ไปแล้วก็ผลกระทบหรือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตว่า สิ่งนี้มีความสำคัญอย่างไรใกล้ตัวพวกเราขนาดไหนแล้วพวกเราต้องเตรียมตัวในการที่จะปรับตัวในการที่จะเคลื่อน ไปกับตัวกฎหมายฉบับใหม่นี้อย่างไรบ้าง พี่บุญศักดิ์ครับ ผมอยากทราบที่มาที่ไปของตัวพรบฉบับนี้นะครับที่ทางสมาคมเราเนี่ยกำลังพยายามที่จะผลักดันว่ามันเกิดขึ้นจากอะไร
ครับ
ทำไมถึงจะต้องมีพรบฉบับนี้ฮะและประโยชน์ที่สังคมจะได้จากพรบฉบับนี้ครับ
ครับ
พี่คิดว่ามันจะมีอะไรบ้างครับ
ครับพรบ หรือร่างพระราชบัญญัติ คณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบอาชีพรับเหมางานระบบไฟฟ้าและเครื่องกล
เราเน้นเฉพาะงานระบบไฟฟ้าและเครื่องกล
ครับ
จะไม่ได้เกี่ยวข้องกับงานก่อสร้างใช่ไหมครับ
ครับ
จะเป็นกฎหมายที่จะมาดูแลกำกับ ทางด้านงานด้านนี้โดยเฉพาะ
ครับ ครับสมาคมของเราเนี่ยดำเนินกิจกรรมมากว่า36ปี
ครับ
เราไม่มีพรบรองรับ นะครับเรื่องนี้เนี่ย ผู้หลักผู้ใหญ่ในสมาคม พยายามต่อสู้มาตลอดนะครับ
ครับ
สิ่งที่ ทำให้เราเกิด พลังหรือในการผลักดันอันนี้ได้เกิดจากพวกเรากันนะครับที่เรามาร่างหรือเรามาทำคู่มือ ติดตั้ง
ครับ
ระบบไฟฟ้าเครื่องกลนะครับกว่า13คู่มือกับ1แอปพลิเคชัน จากปีแล้วเราทำมาสักช่วงปลายปีนะครับ ผมได้หารือกับอดีตนายก นะครับมีอดีตนายก พี่ภูเทียนนะครับพี่เสวก
ครับ
พี่อำนวยนะครับพี่เชิดศักดิ์และพี่สมชาย
ผู้หลักผู้ใหญ่ของแวดวง
อดีตนายกทุกท่านเห็นด้วย และก็ได้ทาบทามนะครับทาบทาม คุณณัฐธีรณัฐสุภานนท์
ครับ
ซึ่งเป็นนายกสภาสมาคมธรรมาภิบาลและต่อต้านทุจริตแห่งชาตินะครับ ก็เกิดความคิดเห็นตรงกันว่าเราควรจะทำยกร่างพรบขึ้น ขณะนั้นเราก็มีกรรมการ ชุด ที่แล้วเนี่ยมาร่วมกันร่างด้วยเราใช้เวลาร่างอยู่ประมาณ 5-6 เดือนนะครับตัวยกร่างนั้นก็แล้วเสร็จ เราก็ดำเนินการนะครับว่าเราจะไปช่องทาง ไหนดีวิธีการส่งหรือในการที่จะนำร่างเข้าไปสู่ สภาผู้แทนราษฎรเราทำได้2วิธีวิธีที่1ผ่านทางคณะรัฐมนตรี วิธีหนึ่งเรา แนบชื่อนะครับผู้สนับสนุน 10,000 ราย
ครับ
แล้วเสนอประธานสภาผู้แทนราษฎรในสุดในที่ประชุมมีมติเห็นพ้องว่าเราเสนอไปยังสภาผู้แทนราษฎรครับคุณเลิศชาย เมื่อ2 เดือนที่แล้วได้เสนอไปประธานผู้แทนราษฎรก็รับร่างรับยกร่างของเรานะครับ ก็มีการพิจารณาเรื่องของร่าง ยกร่างพรบนี้มีการทับซ้อน หรือมีการที่จะ มีความเป็นไปได้อย่างไรในหลักการและเหตุผล ผมก็ได้เข้าไปชี้แจงนะครับเพราะมันมีจากที่ท่านประธานสภารับแล้วก็จะส่งให้สำนัก กฎหมายของรัฐบาลเนี่ยพิจารณา
ครับ
ภายใน30 วัน ผมก็เข้าไปชี้แจงว่า เหตุผลอะไร ทำไม ถึงมีแต่งานรับเหมาเฉพาะงานระบบไฟฟ้าและเครื่องกลที่คุณเลิศชายพูดถึง ผมได้เรียนว่างานระบบไฟฟ้าและเครื่องกลเนี่ย เกี่ยวข้องกับเรื่องของความปลอดภัย ชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนนะและความเป็นอยู่ของสังคมด้วย และที่สำคัญอย่างยิ่ง ขณะนี้สมาคมได้จัดทำคู่มือ จัดทำเรื่อง ศูนย์ฝึกอบรมขึ้นเพื่อจะยกระดับ นะครับคุณภาพของผู้รับเหมา ไม่ว่าทางด้าน วิชาชีพอย่างเช่นความสามารถในด้านทางช่างและก็เรื่องงานบริหารเรื่องกฎหมายเรื่องการเงินทำให้ผู้รับเหมาเนี่ยเป็นอาชีพที่ยั่งยืนนะครับคณะกฎหมายเมื่อฟังแล้วก็ได้ตรวจทานกฎหมายพรบของเราไม่ได้ไปทับซ้อนกับใคร
ครับ
แล้วก็เห็นว่าควรจะส่งเสริมอย่างยิ่งขณะนี้เนี่ยก็ได้มีผู้นะครับสนับสนุนลงรายชื่อแล้วเนี่ย 4,000 กว่าราย
ครับ
ขณะนี้เรายังขาดอีก 5,000 กว่ารายก็ครบ 10,000 ชื่อ ก็จะให้เกิด ขั้นต่อไปก็คือมีการตั้งคณะกรรมาธิการ นะครับพิจารณาร่างนะ รอบที่1ขึ้นนะครับ ครับคุณเลิศชัย
โอเคก็แสดงว่าตอนนี้ที่พี่เรียนว่าแสดงว่าตัวร่างพรบฉบับนี้เนี่ยเข้าไปอยู่ในสภาแล้ว ก็เหมือนจ่อคิวละรอจริงไหมครับรอขั้นตอนต่างๆเพื่อที่นำเสนอเข้าที่ประชุม
ครับครับ ครับ ครับ
สภาผู้แทนราษฎร
ครับ
ทีนี้ชื่อครับพี่ ผมฟังจากชื่อนี้เนี่ยก็คือชื่อ บอกว่าเป็น ส่งเสริมการประกอบอาชีพ
ครับ
อันนี้ก็คือหมายความว่าเป็นพรบที่สนับสนุนส่งเสริม
ครับ
ไม่ใช่ควบคุมกำกับไม่ใช่ไปตรวจสอบไม่ใช่ว่าไปลงโทษจริงไหมครับ
ครับ
อืม
คือเราต้องเห็นว่าอาชีพวิศวกรรมเนี่ยนะครับเป็นอาชีพหนึ่งนะครับ
อืม
ที่เราจะเห็นว่าอย่างที่เราคุยคุณเลิศชาย ไม่ใช่อยู่แต่เมืองเท่านั้นวิศวกรรมเนี่ยในตำบลเล็กๆตำบลหนึ่ง นะครับก็มีความจำเป็นที่เราบอกว่าวิศวกรรมสู่ชุมชนตำบลน่าอยู่
ครับ
ในหนึ่งตำบลนะครับคุณเลิศชายครับ อาชีพเกษตรกรรมเนี่ยเขาต้องการความรู้ทางวิศวกรรมไป support เขามากไม่ว่าเรื่องไฟฟ้าไม่ว่าเรื่องปั๊มน้ำหรือเครื่องจักรกลนะครับเราเห็นว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยถ้าสมาคมเรานะครับสามารถที่จะ ผลักดันร่างพรบนี้แล้วเสร็จได้เราสามารถจะทำให้ประเทศเราทุกตำบลเนี่ยนะครับสามารถยกระดับ ความรู้ความสามารถในทุกๆอาชีพโดยเอาวิศวกรรมเข้าไป support ก็ได้ครับ
อ๋อก็คือหมายความว่าคือที่มันผ่านมาเนี่ยก็ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำแล้วก็พรบนี้มาปั๊บเนี่ยก็จะมีการส่งเสริม
ครับ ครับ ครับ
นอกจากตัวกรุงเทพหรือเมืองใหญ่ๆแล้วเนี่ยก็คือเป็นทั้งประเทศเลยจริงไหมครับ
ทั้งประเทศเลยคุณเลิศชัย
ที่ จะต้องมีงานวิศวกรรมมีผู้รู้มีความชำนาญที่ถูกต้อง
ครับ ครับ ครับ
เข้าไปสู่ทุกๆชุมชนทุกๆที่
ครับ
เพื่อให้เกิดยกคุณภาพในเรื่องของการดูแลการก่อสร้าง แล้วก็เพื่อที่จะทำให้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น
ครับเรื่องหนึ่งที่อยากเรียนคุณเลิศชายนะครับว่าวิศวกรรมเนี่ย ที่ดี นะควรจะมี 4 หลัก
ครับ
ที่1นะครับคือมีมาตรฐานที่ดี ไม่ว่ามาตรฐานเรื่องการออกแบบการติดตั้ง ผลิตภัณฑ์ อันที่2เนี่ยเรื่องของฟังก์ชันนะครับ การใช้ว่าควรจะใช้ยังไงนะครับ เมื่อใช้แล้วเนี่ยมันสามารถที่จะใช้ได้สะดวกอย่างเช่นเมื่อเราเข้าไปที่ห้องสวิตช์ไฟควรอยู่ตรงไหนนะครับ อย่างเช่นตู้ไฟตรงนี้ท่อน้ำไม่ควรอยู่ใกล้ฟังก์ชันต่างๆควรจะมีการใช้งานได้นะอย่างสมบูรณ์อันที่3เนี่ยนะครับหลักที่3ที่สำคัญคือเรื่องเศรษฐศาสตร์ เมื่อเราเอาหลักที่3ไปใช้เนี่ย หมายว่าการติดตั้งแล้วเนี่ยควรจะมีอายุการใช้งานที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็ทำให้คุ้มค่า คุ้มค่ากับการลงทุนไป หลักที่ 4 ที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือการดูแลบำรุงรักษานะครับจะต้อง ดูแลรักษาง่ายนะครับไม่ใช่เราต้องซ่อมมันบ่อยเกินไปนะครับหรือเสียง่ายจนเกินไปนะครับครับ
ก็ที่คุณศักดิ์พูดมาวิศวกรรมนี่ใกล้ตัวเรามาก
ใกล้ตัวเลยครับคุณราชชัย
ตั้งแต่ตื่นเลยนอนเราก็ยังต้องอยู่กับ
ครับ ครับ
งานวิศวกรรมจริงไหมครับ
ครับ
ทีนี้ถ้าเกิดสมมติพรบตรงนี้เนี่ยพี่พอจะเล่าหน่อยว่าในเนื้อหาของพรบตรงนี้เนี่ยจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างและเมื่อพรบฉบับนี้สมมติว่าถ้าเกิดมีการผลักดันแล้วก็ผ่านออกมาแล้วเนี่ยจะเกิด ผลอะไรบ้างครับ
สิ่งที่ได้รับเลยนะครับผมว่าสังคมเราจะปลอดภัยน่าอยู่
อ่า
สิ่งที่เราทำเนี่ย คือการส่งเสริมนะครับ
ฮะ
กำกับก่อนกำกับนะครับก็จะมีคณะกรรมการ นะครับคณะกรรมการนี้ก็จะมาจากทุกกระทรวง ที่เกี่ยวข้องที่เมื่อกี้ผมเรียนแล้วว่ามาตรฐานนะครับวิศวกรรมที่เราจะให้ บ้านหลังหนึ่งชุมชนหนึ่งปลอดภัย จะต้องการออกแบบที่ดีนะครับการออกแบบที่ดีมาจากวิศวกรนะครับวิศวกรนี้ขึ้นอยู่กับกระทรวงมหาดไทย นะครับ ถัดมา ช่างติดตั้งมีฝีมือที่ดีมาอยู่ที่กระทรวงแรงงาน นะครับมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติมาตรฐานต่างๆเหล่านี้ก็มาอยู่ที่กระทรวงแรงงาน พอมาถึงผลิตภัณฑ์ได้มีมาตรฐานมาอยู่ที่กระทรวงอุตสาหกรรม ครับเราเห็นว่าแค่อันแรกหลักแรกนะครับเรื่องมาตรฐาน จำเป็นอย่างยิ่งประกอบด้วย3กระทรวงนะครับเอาละ อาจจะไปกระทรวงศึกษาด้วยไหมกระทรวงเกี่ยวกับเรื่องการวิจัยพัฒนาด้วยไหม เห็นว่า ประเทศเราถ้าเราต้องการ เราจำเป็นอย่างยิ่งต้องให้รัฐ เกิดเห็นภาพที่ชัดขึ้น
ครับ
เพราะฉะนั้นการที่มีพรบเนี่ย กำกับส่งเสริมนะครับก็จะมีหน่วยงานของทุกกระทรวงนะครับมาร่วมกันโดยที่สมาคมก็จะเข้าไปเป็นคณะกรรมการกำกับส่งเสริมนะครับเพื่อให้มีกรอบอันนี้เพราะฉะนั้นในพรบนี้นอกจากมีคำการแล้วก็จะกำหนดบทบาทว่าจะส่งเสริมนะครับในการส่งเสริมก็ให้สมาคมเป็นผู้ที่จะคอยนะครับ มอบความรู้ความสามารถให้กับผู้ประกอบการนะ แล้วรวมกันนั้นเนี่ยอาจจะ ช่วย ทดสอบนะครับ แล้วก็ ทางคณะกรรมการอาจจะมีการตั้ง ผู้รับรองขึ้นออกใบรับรองผู้รับเหมานะครับเพราะฉะนั้นอาชีพนี้เนี่ยก็ควรจะมีการควบคุมระดับหนึ่งด้วย
ครับ
นะครับแต่อย่างน้อยก็จะมีการ กำกับส่งเสริมและก็มีการควบคุม
ครับ
เพื่อให้สังคมเนี่ย ได้รับงานระบบที่มีคุณภาพที่ดี แล้วก็ปลอดภัยครับคุณเลิศชัย
ครับ
ครับ
ถ้าทุกอย่างเริ่มต้นด้วยความปลอดภัย
ครับ
ชุมชนนั้นก็จะน่าอยู่
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะพัฒนาไปตามลำดับ
ครับ
โดยไม่ต้องมาห่วงว่าทำไปปั๊บเกิดเรื่องไม่ปลอดภัยสะดุด
ครับ ครับ
ต้องมาเริ่มต้นใหม่
ครับ
ใช่ไหมครับซึ่งพรบตัวนี้ก็คือถือเป็นส่วนหนึ่ง และก็เป็นส่วนหลักด้วยครับในอนาคตที่จะพัฒนาวงการวิศวกรรมงานระบบ ของประเทศไทยนะครับวันนี้ขอบคุณทางพี่บุญศักดิ์มากครับที่ได้มา
ครับ
ร่วมรายการเล่าเรียนรู้ แล้วก็ให้ความรู้เราเกี่ยวกับเรื่องพรบฉบับนี้ซึ่งกำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตเร็วๆนี้ขอบคุณพี่มากครับ
ขอบคุณคุณเลิศชัยครับขอบคุณท่านผู้ชมด้วยครับ
ร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนในงาน TEMCA Metaverse and Exhibition พัทยา 2022 แล้วพบกันนะครับ